โซเชียลแตก ชาวเน็ตฝรั่งเศสอ้างเห็นลิซ่าและเฟเดริกอาร์โนอยู่ด้วยกันที่ อื้ออึงโซเชียลแตกอีกครั้งหลังชาวเน็ตเมืองน้ำหอมฝรั่งเศสแชร์ภาพแอบถ่ายที่อ้างว่าเป็นไอดอลสาวระดับโลกลิซ่าBLACKPINKและหนุ่มในข่าวลือเฟเดริกอาร์โนไปเดินเที่ยวด้วยกันที่ดิสนีย์แลนด์ฝรั่งเศส แถมยังบอกด้วยว่ามีจูงมือกันเดินหวานฉ่ำๆอีกต่างหาก อย่างไรก็ตามยังไม่มีการคอนเฟิร์มใดๆว่าภาพดังกล่าวคือลิซ่าและทายาท LVMH จริงหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณสำหรับลิซ่าและเฟเดริกอาร์โนตกเป็นกระแสข่าวเรื่องความรักด้วยกันมาตลอดในช่วงปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามยังไม่มีการออกมาคอนเฟิร์มสถานะใดๆ จากทั้งคู่ว่าศึกษาดูใจกันอยู่ตามข่าวลือจริงหรือไม่